กับเอิร์กซึ่งแบบหุ้นกันยังไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยประมาณ3อาทิตย์ก็มีเรื่องก่อนค่ะ
ค่ะ
อืม
ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงหุ้นเราได้เช็คหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรยังไงบ้างไหม
ก็อย่างที่บอกก็คือตามผลงานของน้องเอิร์กคือที่พี่มองชัดๆเลยเนี่ยเอิร์กเขาเป็นคนขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานในทุกๆงานของเขามากเราก็เลยมองว่าจุดดีตรงนี้ของเขามันก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปทำหุ้นกับเขาหรือว่าทำงานกับเขาซึ่งพี่ไม่มีเวลาบริหารแน่นอน
เออ
แล้วพี่คุยกับน้องเอิร์กแล้วก็คือพี่ไม่สามารถบริหารงานได้เพราะพี่มีบริษัทเวลไฟสตาร์แล้วก็
อืม
VR Model อยู่แล้ว
อ่า
เราก็เลยคิดว่าให้เอิร์กเขาบริหารภาพอย่างอื่นที่มองเราก็คุยกับน้องเราก็เลยมองภาพรวมเราไม่ได้เจาะลึกว่าเขานิสัยอะไรยังไงมากมายหรือว่าการเงินเขาเป็นยังไงหรือว่านิสัยที่ผ่านมาเป็นยังไงอันนี้เราไม่ได้มองจริงๆค่ะ
อ่ะพอมันมีเรื่องเรากลัวโดนเราเป็นเชื่อมโยงมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะพี่
เออ
โดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับ
ก็
ค่ะ
ค่ะก็ต้องแยกเป็นส่วนๆก่อนนะคะเรื่องในเรื่องของการที่เราเป็น partner กับเขาเนี่ยเราอย่างที่บอกเราเพิ่งได้3อาทิตย์เองที่เรา ลงทุนทำธุรกิจกัน พี่กำลังจะต้องคุยกับทางครอบครัวของพี่ว่าความรู้สึกของครอบครัวเป็นยังไงว่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวพี่ happy ไหมที่จะยังต้องทำงานต่ออะไรเงี้ยค่ะตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยคุยกันส่วนเรื่องการเงินพี่กับเอิร์กไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ค่อนข้างมีความชัดเจนในการที่ สัญญาหรือว่า เรื่องการทำงานเราคุยกันระดับหนึ่งเบื้องต้นแล้วค่ะ
ข่าวออกมาตรงพอมันมีข่าวนี้ความไว้ใจของเรามันลดน้อยลงไหม
เออ
เราความไว้ใจพูดตรงๆว่าก็ยังไว้ใจน้องเอิร์กอยู่แล้วก็เรารู้จักเอิร์กมาระดับหนึ่งแล้วก็ก่อนมีเรื่องเนี่ยลูกหมีได้พูดคุยกับเอิร์ก แล้วก็จริงๆก่อนที่น้องเก๋จะเสียไปน้องเก๋โทรหาพี่ด้วย
อ่ะจะไปอ่ะ อ่า
เราก็เลยมีข้อมูลนิดนึงอะค่ะใช่ค่ะ
ส่วนตัวแบบว่าให้กำลังใจเอิร์กยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้คือขอให้เขาแบบเข้มแข็งแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ในส่วนของพี่กับเอิร์กก็เดี๋ยวมาคุยกันหลังบ้านว่าเราจะทำธุรกิจไงต่อ
โอเคค่ะค่ะ
ครับพี่ลูกหมีครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขณะนี้เป็นดีเจมะตูมครับสำหรับพี่ในวงการวิทยุสวัสดี